คุณผู้ชมครับพาไปตรวจสอบคลิปวิดีโอต่อจากนี้คุณผู้ชมคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นแค่เพียงคอนเทนต์
ค่ะ
หรือว่ามันมีอะไรมากกว่าที่เห็นนะครับเพราะเราจะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งแบกรถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ทั้งคันเลยนะครับคือน้ำหนักเนี่ยมันเยอะมากแล้วไปเอาพละกำลังจากไหนมาแบก
ค่ะ อืม
ขึ้นสะพานลอยนะครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
โอ้โฮ ค่ะ
นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่โอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ เพลงมวยจีนนี่โอ้ได้ว่ามันทุกเพลงทุกท่าโลดโดยเฉพาะท่านกกระเรียน ไอ้หนุ่มบัดเมาจังสิโอ้ยนี่คือจอมยุทธ
นี่ฮะแบกขึ้นไปโอ้โหคือมอเตอร์ไซค์ปกติเนี่ยมันต้องหนักมากๆนะครับ
ค่ะ
ผู้ชายต่อให้มีร่างกายแข็งแรงขนาดไหนจะแบกขึ้นแล้วก็เดินข้ามสะพานลอยได้ถึงขนาดนี้ได้อย่างไรแต่ดูดีๆเหมือนกับไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ทั่วไป
ใช่
หรือดูอีกด้านหนึ่งมันเป็นมอเตอร์ไซค์ของเล่นซะด้วยซ้ำไปใช่หรือเปล่าคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
มีผู้ใช้คลิป TikTok เนี่ยเอามาโพสต์บอกว่าหนุ่มแบกมอเตอร์ไซค์ขึ้นบนสะพานลอยซึ่งเป็นสะพานลอยคนข้ามแถวตลาดสี่มุมเมืองแบกขึ้นไปด้านบนในขณะผู้คนที่สงสัยก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากหลายคน แสดงความคิดเห็นนะครับว่ามันเป็นรถจริงหรือว่าของเล่นซึ่งดูจากคลิปที่โพสต์ลงใน TikTok ทำไมแบกขึ้นไปได้อย่างง่ายดายแล้วก็ยังมีบางคนออกมาแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางต่างๆนานาคนดูเนี่ยทะลุล้านเลยนะครับผู้สื่อข่าวของเราไม่รอช้าเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุที่หนุ่มได้แบกรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเพื่อคลายความสงสัยกับทุกคนนะครับพบนะครับว่าบริเวณดังกล่าวจะเป็นสะพานลอยบนถนนพหลโยธินที่ 74 ก่อนถึงอนุสรณ์สถานแห่งชาติประมาณ 500 เมตรอยู่ตรงกันข้ามกับตลาดสี่มุมเมืองนั่นแหละครับว่ากันง่ายๆที่ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาปทุมธานีทางขึ้นสะพานลอยตอนขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างแคบนะครับความกว้างน่าจะสักประมาณไม่เกินเมตรแต่พอขึ้นไปด้านบนก็จะขยายกว้างขึ้นประมาณ2 เมตรแต่ในขณะลงถ้าหากว่าเป็นมอเตอร์ไซค์จริงหรือว่ามอเตอร์ไซค์เป็นของเด็กเล่นคาดว่าคงจะลงหรือว่าขึ้นด้วยความทุลักทุเลแล้วก็ยากลำบากอย่างแน่นอนนะครับเราไปสอบถามนางสาวธนาพรสาขามุละอายุ 50 ปีมีอาชีพเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างอยู่แถวนั้นเล่าให้ฟังนะครับว่าคนที่แบกมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเขาแบกขึ้นเนี่ยมันคันใหญ่มากแต่มันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์จริงนะเป็นมอเตอร์ไซค์ของเด็กเล่นเขาเก่งนะมีความสามารถแบกขึ้นบนสะพานลอยที่มีความสูง 3 เมตรดูแล้วเขาก็ไม่ได้สร้างคอนเทนต์อะไรแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจด้วยเพียงแต่มีคนแอบถ่ายแล้วก็เอาคลิปไปลงที่ TikTok ก็เลยเป็นกระแสออกมาครับ
ถามว่า
อ่า
เขาก็โอเคอะความสามารถของเขาอ่ะ
เหรอครับอ๋อ
นั่นแหละ
ไม่ได้สร้างคอนเทนต์อะไรใช่ไหม
ไม่เขาก็แบกเขาไม่ได้สร้างคอนเทนต์อะไรนะเขาก็คือแบกความที่ว่าเขาก็แบกขึ้นไปแบบ
อ๋อ
เหมือนกับว่า ถ้าเขานั่งรถมันก็ ไกลอ่ะ แล้ว
อ่า
มอไซค์เนี่ยก็ไม่สามารถเอาไปได้รถมันก็คันใหญ่อยู่มาเกะกะเงี้ย
อ๋อหมายความว่ามอไซค์คันใหญ่
ใช่
อ๋อ
แต่ว่ามันก็สามารถแบกได้อ่ะ มันก็ไม่ได้หนักมาก
อ๋อ เขาบอกเขาไปซื้อของเล่นซื้อมอไซค์ให้ลูก
มอไซค์ให้ลูก
อ๋อถ้าเป็นของจริงอาจจะแบกได้ไหม
โอ้ไม่ไหวหรอก
ถ้าเป็นของจริง
ไม่ไหวหรอกถ้าของจริงอ่ะ จริงไม่มีความสามารถแบกขึ้นไปได้หรอก แค่เดินแค่นั้นก็เหนื่อย
อ่า
นายสุรศักดิ์อินสุตาอายุ 51 ปีประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาบริเวณสะพานลอยเปิดเผยนะครับว่าคือมันเป็นเรื่องที่แปลกและเอาจริงมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนคนเดียวจะแบกรถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆขึ้นสะพานลอยสูง 3 เมตรที่ให้ดูนั้นก็ชัดเจนว่ามันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ของเล่นดูแล้วน่าจะทำให้คลายเครียดแล้วก็หัวเราะได้มากกว่าเป็นเรื่องแปลกดูแล้วก็สนุกคงเป็นไปไม่ได้หากจะแบกรถมอเตอร์ไซค์จริงๆนะครับ
ดูแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับคลายเครียดไหมหรือรู้สึกเป็นไงบ้างดูแล้ว
ดู ขำๆดีฮาดีอ่ะ
ฮาดีเนาะ อ๋อเคยเห็นไหม
เป็นอะไรที่แบบ แต่มันไม่เคยเห็นนะเป็นอะไรที่มันเออดูเข้าท่าดีกันเป็นอะไรขำ
แต่ อ๋อ แต่ถ้าดูในคลิปแล้ว มันก็ ตลกดี
ๆตลกดีอ่ะ
คลายเครียด
คลายเครียดไป
อ๋อ ทำให้เรา คลายเครียดดี
มันคนจริงๆเรามันจะมายกมันไม่ไหวหรอกแหมต้องใช้อย่างน้อย3-4
อ๋อ ครับ
คนยกขึ้นไปได้อ่ะ
ครับ
อืม
ถ้าของจริงเรายกไม่ได้แน่
ไม่ได้
ดูใน
ดูแล้วเนี่ยพี่เขาน่าจะซื้อมอเตอร์ไซค์ของเล่นไปให้ลูกที่บ้านนะคะเพราะดูมันเบาเหลือเกินถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์จริงๆเนี่ย ยกไม่ไหวหรอกคุณผู้ชมมันหนักค่ะ